สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Plants versus. Zombies นะคะในโลกของ Renaissance Age ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในด่านที่ เก้า แล้วนะคะ เราก็จะเล่นไปเลย สี่ ด่าน เพราะว่าเราเลือกโหมดง่ายไงเออโหมดยากมันยากเราก็เล่นโหมดง่ายไปดีกว่า เอาไว้เทพแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาโหมดยากนะ ตอนนี้แค่อยากรู้จักก่อนว่าซอมบี้แต่ละตัวเนี่ยค่ะ มันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้นะคะเกลียดซอมบี้คุณนายมากเลย คุณนายฉีดน้ำหอมเนี่ยไม่ชอบเลยนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเล่นในแบบไหนกันดี วันนี้ลองเล่นไอตัวนี้ดูนะคะ ตัวนี้ทำอะไรก็ไม่รู้อะลองเล่นดูแล้วก็ใส่ตัวนี้นะจิกหลังด้วยอ๋อโอเคไปไปกัน แล้วก็อันนี้คืออะไรอะอันนี้คืออะไร ฉันไม่เคยเล่นตัวนี้ เอ้ยมันเป็นลมเหรอ มันเป็นลมมันไม่ได้ช่วยอะไรเหรอ โอ้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรออ๋อตัวนี้มันเหมือนกับมันเป็นลมเอาไว้เป่าไอ้พวกที่มันบินได้หรือเปล่า ฉันไม่รู้จักไง ฉันขอโทษนะทุกคน เล่นใหม่ดีกว่าทุกคน ไม่ work เลย ไม่สวยเลย เพราะว่าไม่รู้จักไอ้ตัวนั้นไงเล่นใหม่ดีกว่า เปลี่ยนเป็นบูมแมลงแทนนะคะ ให้บูมแมลงเนี่ยมันยิงทะลุไป เล่นตัวอื่นแล้วมันไม่ทะลุไงทุกคน ก็ต้องเอาบูมแมลงนี่แหละ ไหนมาเล่นไหน เล่นนี้ พี่จัดให้ โอเค โอเค เล่นไหนต่อ เล่น เล่นนี้เหรอ โอเค เออเลนนี้ โอเค โอ้ มาถี่กันจัง อ่ะ ใส่ตรงนี้ก่อน ใส่ตรงนี้ก่อน โอเค อ่ะ ใส่ข้างบนค่ะ เออรอเลี้ยงแป๊บนึง รอเลี้ยง รอเลี้ยงหน่อยอึ๊บ โอเค รอเลี้ยงแล้ว แต่ว่าก็แตกอยู่ดี งั้นไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา ขวางตรงนี้ให้ใหม่ ฮึบ ฮึบ แล้วก็เอา เอาตัวนี้ โอเค เอาตัวนี้ไปด้วย โอเค เงินมา ฮึบ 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 อ่ะ ตัวนี้มา อ่ะ เราเลี้ยงหน่อย โอเค ฮึบ คุณนายยังไม่มานะ คุณนายยังไม่มานะ เดี๋ยวคุณนายมานะ ใส่ตัวนี้นะคะ แล้วก็รวบ รวบ รวบคุณนายทีเดียว เอาคุณนายมาหนึ่งอันละ งั้น งั้นใส่เลยดีกว่า เอ้า ใส่ไม่ทัน เอาใหม่ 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 รวบ รวบ อุ้ย รวบไม่ถึง รวบไม่ถึง รอคุณนายมาใหม่ รวบ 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 โอ้ ก็ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง รอคุณนายมาใหม่ รวบ รวบ โอเค ดึงมาได้ละ ข้างบนก็มาเรื่อยๆเลยนะ ชก ชกคุณนายก่อน คุณนายน่ากลัวมากเลยทุกคน โอเค ได้ได้ได้ ได้อยู่ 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 อะ ตัวนี้หลุด อะ ตัวนี้หลุด โอเค อะ ชก ชก อะ ชก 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 เรียบร้อยค่ะ นั่นแหละ มันมีรูปปั้นนะคะ ดังนั้นมันก็เลยต้องใช้แบบว่าบุมแมลงนี่แหละ ถูกแล้ว อ่ะ ต่อไปด่านสิบจ้า โอ้ no โหดเกินไหม โหดเกินไป โอเค หาเงินจากตรงนี้ก่อนค่ะ โอเค ตัวนี้น่ารักอ่ะ เป็นทานตะวันนะคะ เป็นทานตะวันผู้หญิงด้วย เอ่อ อ่ะ เร่งเวลาก่อนค่ะ อย่างน้อยเราก็บังคับให้ไอ้นี่ทุกอันหมุนไปทางซ้ายสุด แล้วก็ อันนี้ ยิง ยิงไม่ถึงเหรอ อันนี้ระยะประชิดเหรอ นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันระยะประชิด โอเค ฮึบ โอเค ยิง ปั๊บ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  โอเค สวย สวย ฮึบ โอเค ฮึบ ดี ดี อ่ะ เงินมา เงินมา โอเค อันนี้ อ่ะ อันนี้วาง เฮ้ย นี่ไง มันแตกไงทุกคน ไอ้นี่มันแตกทุกคน ก้อนหินมันแตก ก้อนหินมันแตก มันก็เลยเดินเข้าบ้าน โอเค เอาใหม่ค่ะ เล่นใหม่ เล่นใหม่ อ่ะ ใส่เข้าไป อันนี้คืออะไรไม่รู้ ลองดูก่อน ลองดู ลองดู ฮึบ โอเค เรื่องเงินน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับเรานะคะ โอเค ลองดูนะว่าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง พอซอมบี้กินแล้วไง ซอมบี้กินแล้วไง กินแล้วก็ อ๋อ เปลี่ยนเป็นอิมเหรอ โอเค ตัวนี้คืออะไรอ่ะ ตัวนี้คือจะทำให้ซอมบี้ย้ายมาเลนนี้ เข้าใจแล้ว อ่ะ โอเค แล้วเราก็วางไว้ตรงนี้ดัก ก็ ก็โอเคนะ อย่างนี้ก็โอเคนะ ฮึบ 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 โอเค มันจะได้ไม่ต้องไปเหยียบไอ้นี่ไงทุกคน อ่ะมา อ่ะ ตอนนี้นะคะ อ่ะ รูปปั้นมีการย้ายค่ะ ซึ่งเราอาจจะต้องให้ไอ้นี่มาทางนี้ทุกคน โอเค เพราะว่าเราจะต้องเอาแพนมาใส่ข้างหน้ารูปปั้นนี้นะคะ อาจจะต้องวางไว้ตรงนี้ทุกคน ฮึบ โอเค โอ้ไม่ ไม่ ซอมบี้อย่าเหยียบ โอเค โอเค ได้อยู่ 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 แล้วก็ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ อาจจะอันนี้ขวาง แล้วก็อันนี้ โอเค ได้แล้ว จัดการหน้ารูปปั้นได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ยดี โอ๊ย อย่ากลับมาเหยียบฉันเด้อ อย่ากลับมาเหยียบฉัน ไปไปไปกลับไปกลับไปกลับไป ฮึบ โอเค ใส่ตรงนี้ ฮึบ โอเค ความจริงไอ้กุหลาบนี่แม่งก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เออ โหดนะเนี่ย อ่ะ เร่งเวลาค่ะ เนี่ย ตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย อ่ะ ใช้พลังเรียบร้อยจ้า อีกตัวหนึ่งมา เรียบร้อยค่ะ กุหลาบโหดอ่ะ จำเอาไว้นะคะทุกคน กุหลาบโหด อ่ะ ป่ะ ด่านสุดท้าย เอ้ย ไม่ใช่ ยังด่านสิบเอ็ดอยู่ ด่านนี้มีคุณนายนะคะ คุณนายถือน้ำหอมด้วย โอ้โห มันยากตรงด่านนี้แหละทุกคน ก็บูมแมลงนะคะ แล้วก็สะกดจิตนะคะ น่าจะดีที่สุดละ เอาเนี่ย มาจัดการหมุนให้มันไปทางนู้นให้หมด โอเค แป๊บหนึ่ง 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 ลงผิด ลงผิด โอเค ชก ชกถอยหลังได้ไหม ชกถอยหลังไม่ได้ว่ะ ฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบ เอ่อ สะกดจิต โอเค โอเค ฮึบ โอเค สะกดจิตค่ะ เดี๋ยว เงิน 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 เงินไม่มีเลย เงินไม่มีเลย โอเค รูปปั้นแม่ง ย้ายมา ตรงนี้เฉย โอเค อย่างน้อยก็มีข้างหลังนะคะ นี่เราเล่นอีคลิปเหรอเนี่ย ทำไม โอเค โอเค เอาคุณนายมา คุณนายมา ฮึบ อ่า ลากคุณนายมา เรียบร้อยค่ะ คุณนายมาอีก อ่า ลากคุณนายมา จับคุณนายมาเชือด โอเค โอเค อ่ะ มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ เดี๋ยวลากมา ฟืบ เรียบร้อยค่ะ อ่ะมา โอ้ย หมดแล้วอ่ะ จัดการคุณนายก่อนเลย จัดการคุณนายก่อนเลย โอเค ไอตัวนี้มาเหรอ ได้ เดี๋ยววางไว้ ตรงนี้ แล้วก็รูด โอ้ ข้างล่าง ข้างล่าง เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ชนะอยู่ดีค่ะ เรียบร้อยจ้า ด่านสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปด่านสุดท้ายของวันนี้นะคะ หลังๆนะคะ เริ่มยิ่งเล่นเริ่มยิ่งยากแล้วทุกคน ด่านนี้ห้ามให้ตัวนี้ตายเหรอ ได้ ดังนั้นเราก็ต้องไปเอาไอ้ตัว ไอ้ตัวนั้นไว้ข้างหน้าสินะ คุณนาย คุณนายอย่าทำอย่างนี้ คุณนาย โอ้ไม่ ข้างล่างแตก เล่นใหม่ ทุกคน ไอ้ตัวนี้มันป้องกันเวทหรือเปล่า ใช่ไหม ไอ้ตัวนี้ป้องกันเวทจากไอ้คุณนายถือน้ำหอมใช่ไหม โอเค ข้างล่างอย่าแตกเด้อ ข้างล่างอย่าแตกนะ ขอร้องข้างล่างอย่าแตก โอเค ใส่พลังพิเศษไปหน่อยนึง ฟิว เอ้า เอาไม่ได้กันเหรอ เอาใหม่ค่ะ อ่ะ เร่งเวลาค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วรีบใส่ไอ้ตัวนี้ก่อนเลย ดักหน้านะคะ นี่ ดักเอาไว้ ฮึบ ทานตะวัน ใส่ตัวนี้ โอเค ฮึบ โอเค ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ โอเค ฮึบ โอเค ดีมาก เอาไม่ อย่าจัดการเขา อย่า อย่าจัดการเขาเลย เฮ้ย วางไว้ตรงนี้ดีกว่า อะ มืดแล้ว มืดแล้ว โอเค ข้างล่างปล่อยแตกค่ะ ข้างล่างปล่อยแตกไป ฮึบ โอเค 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 ได้อยู่นะ ได้อยู่ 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 ฮึบ ฮึบ ถ้าเรากลัวว่าจะแพ้เราก็วางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ดูดทุกตัวมารวมกันตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ไม่ให้แพ้ไง โอเค เงินมา ฮึบ อ้าว ชนะแล้วเหรอ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้า นะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย